พี่น้อง จะว่าแม่นหยังนี่ อบอบจ้า ตัวแบบใหญ่เบิ่งพี่น้องเบิ่งขาโต้ย ดูขาโต้ยดิ กบย่างกบปิ้ง ซื้อมาตั้งแต่ตลาดดอนหวายเนาะ จังหวัดนครปฐม สามตัวนี้ราคา120จ้า ซื้อมาย่างเองกะ มันยุ่งยากเนาะพี่น้อง ซื้อมาปิ้งเองก็ยุ่งยากก็เลยซื้อแบบปิ้งเสร็จแล้ว ซื้อมาป่นเนาะพี่น้อง ป่นแห้ง ป่นแห้ง ใส่หัวไอ้ข่าอ่อนเลยกะกินกับผัก ซื้อผักกาดหินมากับสะเดา สะเดาก็แพงแพง กำทอหยังนี่ กำละ20 บาท ได้สามยอดพี่น้อง นี่จ้า เบิ่งขาใหญ่ๆ ดูขาใหญ่ๆ แบบชัดๆ เลยจ้า สามตัว นี่ สามตัว120 สองตัวนั้นเท่าไหร่นะ 75 บาท 70 ไม่เป็นไรหรอก กว่าจะชำแหละ กว่าจะล้าง กว่าจะย่างก็หลายขั้นตอนอยู่เนาะ เฮาแค่ซื้อมาแล้วก็เฮ็ดกินได้เลยจ้า กินปิ้ง ปิ้งฮ้อนๆ นี่กับตำบักถั่วเนาะพี่น้อง แซ่บเข้ากันปานหยัง เว้ามาแล้วคิดฮอดบ้าน พูดมาแล้วคิดถึงบ้านเนาะ ตบเลย มับ ไม้ตีไปไหนอะ ไม้ตียุงพี่น้อง ยุงตัวแบบใหญ่ ก็สิให้เบิ่งผักไปเลยเนาะ เพื่อให้มันฮอดครบนาที นี่จ้า ผักที่เราซื้อมา พริก 25 บาท ซ้ำนี่แหละพี่น้องอะ แล้วก็นี่ที่ค่อยอยากกินก็คือ สะเดา กำหนึ่งนี่ตอนแรกข้อยเห็นปุ๊บข้อยนึกว่ากำละ10 บาทเด้ ที่ไหนได้ กำละ20นะจ๊ะ แม่นเว้าเล่นเด้ สามยอด สี่ยอด
มันตัด มันตัด
มันร้อนเกิน
รอก่อน
ปิดไว้ก่อน แล้วก็ ข่าอ่อนจ้า ถ้ามีเตานะ จีเอาเด้อจ้า จีข่ามันจังสิหอม แต่ว่าอันนี้ก็คืออิ๋วไม่มีเตาก็ไม่ได้จีได้เจิด น่าจะได้คั่วเอา แล้วก็ ผักกาดหินจ้า กำละ 10 กำส่ำขานี่พี่น้อง 3 กำ 25 เพิ่นว่า ก็เลยเอามา 3 กำเนาะ เอามาคั้นส้มพร้อม แล้วก็กินกับป่นกับแจ่วนี่แหละจ้า สะเดา สะเดาเด้าดาก เว้าไปเว้ามาจักหน่อยก็สิผิด ตับเพิ่นอีกแล้วเนาะ นี่สะออนผักหลายจ้ะ ผักกาดหิน หินถึงใจ นี่ งามหลาย สะออน แล้วก็มีต้นหอมผักชี แล้วก็มี พริกแห้งนี่ดิ ก็มีมะเขือเทศ เหลือหมากหุ่งยังบ่ทันได้ซื้อ แล้วก็มะนาว
กดแล้วนะ
มะนาวลูกหน่วยละ2 บาท ซื้อมา 10 ลูก เอ้าทำไมมันดำจักดำอะไร
เนี่ยเปื้อนเลือด
เลือดที่ไหนมันโดนดินในต้นหอม